จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตำนานอบิเกลแวมไพร์บัลเลรินา ปะทะลิลิธ กรณีที่ สามสิบเก้า เด็กผู้หญิงสองคนที่น่ากลัว ฉันเกลียดพวกเธอทั้งคู่ แต่เรามาดูสิ่งนี้กัน คุณมีฝันร้ายสองอย่างหนึ่งสร้างจากเลือดและบัลเล่ต์ อีกหนึ่งคือปีศาจใน ร่างเด็ก ตอนนี้อบิเกลแวมไพร์บัลเลรินา เป็นผู้สง่างาม อันตรายและไม่ตาย เธอเต้นด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ โจมตีด้วยเสียงกระซิบของเหล็กวิไล วิญญาณที่โศกเศร้าผูกพันด้วยวินัยและ การแก้แค้น ร่างกายของเธอเป็นอาวุธและเจตจำนงของเธอถูกหล่อหลอมด้วยความเศร้า แต่คู่ต่อสู้ของเธอไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ที่มีเนื้อหนัง นี่คือลิลิธจากกรณีที่ สามสิบเก้า ไม่ใช่แวมไพร์ไม่ใช่เด็กผู้หญิง เป็นผู้บงการปีศาจที่บิดเบือนความจริง เปลี่ยนความรักเป็นความเจ็บปวด และความรู้สึกผิดเป็นการฆ่าตัวตาย เธอไม่ต่อสู้เธอทำลายจิตใจ คุณไม่เห็นพลังของเธอคุณแค่ รู้สึกถึงมัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้งสองปะทะกัน อบิเกลเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วโหดเหี้ยม และแม่นยำ ลิลิธไม่หลบเธอยิ้ม ทันใดนั้นอบิเกลได้ยินเสียงของแม่เธอ เธอรู้สึกถึงการทรยศที่กัดกร่อน น้ำหนักของการฆ่าครั้งแรกของเธอ ลิลิธอยู่ในจิตใจของเธอดึงความทรงจำเหมือนเชิดหุ่น แต่อบิเกลไม่ใช่แค่เขี้ยวและการเคลื่อนไหว เธอได้รับการฝึกฝนให้มีสมาธิ ผลักดันความเจ็บปวดลง เธอหลับตาและเต้น ไม่ใช่เพื่อชนะแต่เพื่อทำให้เสียงเงียบลง เพียงชั่วขณะหนึ่งแล้วอบิเกลก็โจมตี แต่การโจมตีนั้นอาจจะผ่านไปในอากาศ ลิลิธไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยร่างกาย เธอหัวเราะ และอบิเกลเริ่มมีเลือดออกจากภายใน และในที่สุด การต่อสู้นี้ไม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่ง หรือความเร็วมันเกี่ยวกับสนามรบ และลิลิธทำให้สนามรบกลายเป็นบะหมี่ของคุณ ผลลัพธ์คือลิลิธจะชนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเวลา เว้นแต่อบิเกลจะมีเกราะจิตใจ ความงามและความเจ็บปวดของเธอกลายเป็น อาวุธของลิลิธ แต่ในชั้นเรียนที่หายากที่วินัยเอาชนะความหลงผิด ดาบของอบิเกลจะสามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังเพียงพอที่จะนับถือได้ บอกความคิดของคุณเกี่ยวกับการจับคู่ที่น่าสนใจนี้ ระหว่างสองสาวที่ทำให้ฉันฝันร้าย